สวัสดีพวกเราโอ๊ตกลับมาท่าคลิป Battle อากาศนะครับผมวันนี้ไม่รู้ว่าเรียกคลิป Battle อากาศได้หรือเปล่าเพราะมันเป็น Buddyfight โอเคครับผมก็มาอยู่กับ collabo นะครับผมของ Vanguard แล้วก็ collabo ของช่องด้วย เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญมาจากช่อง On the Table หรือบนโต๊ะนั่นเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมฝากแปะลิงก์ด้วยนะฝากแปะภาพด้วย
เออฝากแปลภาพ
ตอนนี้ไม่ค่อยลงเท่าไหร่
ใช่แถวผมก็เป็นแจ็คไนท์กับคุโรดาเคเทสยะนั่นเองนะครับผม buddy ของแอสโมไดโอเคจะเป็นไงไปดูเลย Open the Fact
きらめけ星をまといし未来の竜。ルミナイズクロスドラグナー。
今日も明日も悪魔とダンシング。ルミナイズツインデビルズ。
Open the Fact Dragon World My Body Monster Jack Knight Dragon
Open the fact เล่นก่อน
ทำไมไม่หรูอ่ะทำไมไม่หรู
โทษที แค่นี้กูก็ไม่มีตังค์แล้ว
หมดตื่นละ
เฮ้ย มือมันดีว่ะ
เปลี่ยนสองใบ
เฮ้ย ดีแปลว่า
ดีเพราะว่าไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนหรือเปล่า เฮ้ย
กูไม่เปลี่ยนจริง
เชี่ยสมแล้วที่เป็นช่อง BOF เก่า
โอ้โหอดีตอันยาวนานเฮ้ย
เป็นถึงสมาชิกช่อง JOK
หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊ง BOF
มาผมจะเล่นก่อน จัวอ่าทิ้งไลท์เลย
มาแล้วเป็นฝั่งโคโรดาเคเทเซียได้เริ่มก่อนนะผมทิ้งแอสมอไดเพื่อ ride นะผม ว่าแต่บัดดี้ไฟมี ride ด้วยเหรอวะ
ไลท์มีฮีโร่ไง
เออ ไลท์ด้วย
ขี่
เชี่ย
โอเคไลท์ชาร์จสองเกต
ไม่ไม่ได้ไปมีไดเช็คด้วยเหรอ
ขี่กันมันเลยเฮีย
ไม่ชาร์จไม่จั่วแล้วกันมั้งตานี้
ไม่ใช่ไม่ใช่โคโรดาเคเทเซียเริ่มไม่ชาร์จไม่จั่วนะผม
ไม่ชาร์จไม่จั่ว เราในวันเลย
เฮ้ย nice one
เฮ้ย
แล้ว
จั่ว
อันนี้
สองใบ
กันสองใบ
แสนดี
จากนั้นผ่านเทิร์น
ก็เทิร์นจัว ทิ้ง ไลท์เฮ้ย ไลท์ถึงคนหนึ่งอะ ไลท์โปรเทคเว้นก่อน เมื่อเมื่อทับธง เปิดเจ็ดหาแจ็คไนท์การ์ดขึ้นมือไปไหนก็ได้สามสี่ห้าหก
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอา
โดนมันจะเพราะมันรู้ว่าใครดู
แจ็คไนท์การ์ดขึ้นมือขออนุญาตถอดร่วงแล้วก็เมื่อไรเปิดเคส อะนำธงไปแปะเคส อะกดด้วยจ้าอาจจะได้การ์ดขึ้นมือนะ
โอเค
กดด้วย เปิดเคสแล้ว
ชิง
แล้วก็ได้
เทคโคตรโกง
ได้แปะสองเกตจากนั้นมังกรแปะเคส ชาร์จ จัวโอ้ เฮ้อโอเค
คุโรดาเอ๊ะไม่ใช่คุโรดาเคเทสยาเฉยริเวนจิทาสุคุ
เดนจิ ต่อยมันแปดพัน
โอ้โห
ให้บัดดี้โพลิสริเวนจิทาสุคุโจมตีใส่แวนการ์ด
เข้ามาเลย
ได้ทิกเกอร์ พลังฮิว
เฮ้ย โล่แห่งมังกรเขียว
จบเทิร์น
จุกอาร์ตชาร์จแอนดรอ
ฝั่งคุโรดาเคเทสยาทำการ charge and draw
น่าจะเล่นเทคไม่ผิดนะทับธงนะเอ๊ะกลัวอะไรกลัวเล่นเทคผิดนี่แหละ
ทิ้ง ไร สกิลเมื่อถูกไลท์ทับเปิดห้าหยิบออเดอร์หนึ่งใบหรือเจ็ดสิบสองเสาหลักหนึ่งใบ
ขออนุญาตดูเกต
ที่ไม่ใช่พีจี
หยิบพีจีครับ
โอ้
ก็โกง โกงโกงทำไม
เอาไป
ตัดตัดใช่ไหมตัดใช่ไหม
ตัดตัดตัดจากนั้นไล่ในวันจ่ายหนึ่งเกตจั่วการ์ดสองใบ
เฮ้ย มันจะฟาร์มมือไปถึงไหน
เอาเอาดี
จากนั้นจากนั้นคอคอสจ่ายหนึ่งเกตจั่วการ์ดหนึ่งใบ
แข็งแกร่ง
คอแอสโมได
เลนเซ่แอสโมได
สกิลแอสโมไดแซกโดดแอสโมไดหนึ่งใบจากหลุมที่เกตไม่เกินแวนเป็นแอสโมไดกิวมาลงบ้านหนึ่ง
ทุ่มเลย
เลือกทำลายเซอร์เคิลหนึ่งช่องหรือว่า หยิบออเดอร์ติดเกตสองเสาหลักหนึ่งใบ เลือกหยิบ
ที่ไม่ใช่พีจี
หยิบพีจี
เฮ้ยอย่างนี้เหรอวะ
หยิบออเดอร์เกตไม่เกินแวน
ไอ้เขาบอกมึงอะ
เนี่ยอยู่บรรทัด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 เนี่ย
เอออันอันนี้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 
ไอ้เหี้ยหลอกกูเป็นไก่เลย
อยู่บรรทัดเนี่ยอยู่บรรทัดเนี่ย
รุยเลยแปดพัน
โอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุมแปดพันเหรอ
โดนลุมดีมีตั้งรอยหน้า
เอาไปห้าพัน
สิบ
โนโอกาสที่ช่องมัน
ดูได้คริติคอลทิกเกอร์คีพลัง
ไอ้ที่กูโดนเกียน
โกง
กูโดนเกียน
อย่างนี้โกงแล้ว เฮ้ยเดือดร้อนกว่านี้อีกเฮ้ย
ยี่สิบอุ้ยไม่ตกตกโมนิเตอร์อีกใบไหม
แค่แค่เราตีโกเลเตอร์ตกได้อีกใบหนึ่ง
ยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบ
เอาไปสิบห้าเลย
ผ่านเทิร์น
กลัวโกเลเตอร์ตกแดงอีกใบ
นี่ ลุกรอ
อุ้ยติดกันจริง อย่างนี้จำกองนะ
ต้องขออนุญาต charge and draw
อย่างนี้จำกองปะเนี่ย
ทิ้งไหลเดอะแวนการ์ด
ฝั่งริวจิทาสุคุทิ้งแจ็คไนท์เอ็ดดีเพื่อไลท์เป็นริวจิทาสุคุแห่งบัดดี้โพลิส
เอ้ย ได้เวลาลืมสกรรมแล้วล่ะ call แจ็คไนท์จ่าย call cost
หนุ่มน้อยที่ อยากโตเป็นผู้ใหญ่
จ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ call แจ็คไนท์
เฮ้ย
และจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อแปลงร่าง เอาแจ็คไนท์จากกองหรือ drop มาทับตัวมันโดยไม่จ่าย
เฮ้ย
call cost
จงอาบพลังสายฟ้าแล้วจะติดลงมาเลยกับพายุ
จงออกมา
แจ็คไนท์
Burst Energy
เออ ตัวอะไรอะ ในการ์ตูนไม่มีนะ
เฮ้ยเออว่ะในตูนแปลงนี่ว่ะ
ในการ์ตูนไม่มีนะในการ์ตูนทันเดอร์สตอร์มอย่างเดียวนะ แล้วก็วัด
รอไปก่อนรอไปก่อน
แจ็คไนท์กิฟ
รอไปก่อนใจเย็นโอเคแล้วก็ ขอ stop text ก่อนคือเมื่อ van เออใช่ก่อน เมื่อ van เมื่อแจ็คไนท์เข้าช่อง rear guard เมื่อตัวนี้อยู่ใน drop soul blast หนึ่ง call ตัวมันจะ drop ลงช่องที่แจ็คไนท์ตัวนั้นลง
เฮ้ยโกง
เมื่อเข้าช่องเมื่อลงมา
มึงบอกไอ้นี่โกง
เอา soul blast หนึ่ง
เอเซวาแม่งโดดชุบฟรี
ตัวหนึ่งเอา top deck
ยี่ลูกไฟเอเซวาชุบฟรีนะ
ไปแปะ ที่ gauge และเอา gauge หนึ่งใบไอ้ร้อย
โกง
drop หนึ่งใบแปะ
อันนั้นโกงจริง
gauge เหมือนกัน ไปที่สุดจะอยู่ที่อะไรดีวะ
เกรดโคตรล้นน่ะสี่เกรดอย่างงี้กางเอ็นโทพานิเชอร์
อือนี่เด้อโอเคไปใช่ครับ ออเดอร์แจ็คไนท์กิฟ
ทำไมไม่ยิงสี่แดมวะแต่กันโดเพเชอร์
เอาแจ็คไนท์หนึ่งใบในดอกแจ็คไนท์ unit เข้า
โกยปะ
soul แจ็คไนท์ rear guard จากนั้นค้นหาแจ็คไนท์คอเลคเตอร์จากกอง
จ่ายสี่เกตสี่คาร์บาส
หรือหลุมขึ้นมือได้
เมกาบาร์เหรอคาราบาร์ห้าสวัสดแปด
โคตรเฟียวอ่ะ ยิงสี่ดาเมจ
เป็นเกียร์สองออเดอร์เป็นเกียร์สองออเดอร์เป็นเกียร์สอง
ไม่เคยไม่เคยเห็นไล่ตอนเกสอง
ส่วนใหญ่ไม่ก็ได้ใช้รีดกองดีกว่าเป็นเทิร์นกว่าเยอะไปรีดกองหน่อย
เชี่ยไม่ตกแดบแล้ว
ใจเย็น
มีเซอร์มีเซอร์แล้วสับทำไม
รอก่อน
แล้วจานแล้วจานสับไงวะ
อีกใบครับผมใจหนึ่งเกต
เฮ้ย กองทัพแจ็ค ไปลุยกันเลยแจ็ค go to work
ดอสั้น
อืม
แจ็คแป๊บโอ้โห
ไอ้สัตว์
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เรียกว่ารีดกองสุดๆ รีดกองขั้นสุด
ตึดึดึงตึดึดึง
ไม่ไหวแล้ว
ไปดีไฟดีไฟอะลิขสิทธิ์หลบหลบให้แล้วหลบให้แล้ว
ตัดก่อนครับผม
ร้องก็หลบอยู่แล้ว
ใจหนึ่งเกต
เออ
อะไรว่าร้องหลบให้เป็นนิสัย
เออ
จัวหนึ่ง
ไปคาราโอเกะก็ยังร้องหลบอยู่
ไปแปะโอเคหนึ่งเกตแล้ว
เฮ้ย อย่างนี้เหยียดคนจีนไหมเนี่ยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ ตัดออกนะ อันนี้ตัดออก
โอเคแบทเทิลได้
เพื่อนมันก็คนจีนนี่จะกู้เลย
ซีจีแวนฟอนตลกนะ
เหมือนห้ามิตร
ฟอนตลกนะ
ชิวลัด
เข้าเลย
เข้าจริง สายเข้าอ่ะ
เฮียเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวโดนแจ็คติ๋มไอ้เฮียพลังแวน
เฮ้ย ตีข้าง ติ๋มตีข้างจบเชิญ ติ๋ม
เขาจะจั่ว
ไอ้บิ๊กบิ๊กดาวที่ผมดาวแข่งเรื่องแข่งแข่งไม่กัน
เออเร่งเร็วไปหน่อย
ชาร์จแอนด์รอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย เริ่มเริ่มเกมใหม่เลยไหม
เดี๋ยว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 เสร็จแล้วบอกให้
เข้ามา
หาคลิปใหม่เลยไหมมันไม่ดีเกินไป
นี่ครับ
อืม ทิ้งไลท์สกิลเปิดเจ็ดแล้วโดนไลท์ทับ เอ
เฮ้ย
อ เกียน
ไลท์เป็นคุโรโดเคะเทสึยะแห่งไอโบกาคุเอน
โย่
และนี่คือสิ่งที่เด็กวัด
หยิบหนึ่งใบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลงหลุม
จริงๆแล้วคือยังโอมอ่ะเป็นบัดดี้ไฟเตอร์
เอ้ย โกง
สกิลเมื่อเข้าช่องแว่นหยิบออเดอร์หนึ่งใบ
จริงๆยังโอมเล่นเมจิกเวิลด์
เอาดี
จากหลุมขึ้นมือ
ใช่เนี่ยยังโอมตอนเด็ก
Nice one
ตอนเรียนประถม
อย่างตอนเด็ก
ยังงงตอนเรียนประถมไม่ได้เป็นบัดดี้ไฟเตอร์
ติดตั้ง มาเวแดนซี่น้อยรู
เฮ้ยจำชื่อได้ด้วย โคตรเบียว โคตรโหดโคตรอันตราย
ชาร์จหนึ่ง gauge เอาแอมโมได้ไปเป็น gauge จากนั้นจ่ายสอง gauge ทำการ buddy call
ราชันปีศาจสองเขา
เอลสโมได
แล้วโทได
เออ
จ่ายหนึ่ง dam
โคตรเบียวอะ
เออกูไม่สนุกด้วยกูตายแล้ว
อ๋อ
จะลุยเลยนะโย่
บัดดี้กิฟไม่ฮิวหนึ่งแดมเหรอ
เออทำไมไม่อยู่อ่ะ
ง่ายแดมก็พอแล้วปะ
โจมตีเลย อันนี้ตีแปดพัน skill ตัวนี้ con ทุก turn ทั้งสองฝ่าย แถวหน้าที่ติด 72เสาหลักจะบวก5,000 และได้รับ intercept
เฮ้ย โคตรเก่ง
เฮ้ย
สิบสาม
เฮ้ยสิบสามไปเหรอ
สิบสามเลย
สิบ
เฮ้ย
เฮ้ยเขา
แจ็คไนท์โอเวอร์เดสตกหลุม
เขาเขาไม่ห่วงเลยวะ
สองหมื่นแปด
เฮ้ย ตีคู่แรง
แจ็คไนท์เวเลน่า
ตีแรงจังวะมันจะตายแล้วดีไหมเนี่ย
ตีแรงอยู่แล้ว
เออ
ตีแรงกว่าแอมโมไดถึงสิบเท่า
เพราะว่า
พูดไปงั้นเนี่ยไอ้เหี้ย
เออวันเกียร์สามสองหมื่นเป็นสามหมื่น
เพราะเพราะว่า เฮ้ย เอาดี
skill สุดท้ายยากแล้วนะคาร์บันหนึ่ง
เฮ้ย
ลุก double attack
มันมี skill นี้ในเกมนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย
สองหมื่นหนึ่ง skill เมื่อโจมตี
ไอ้เหี้ยไทดอยไอซอบอกกูแพ้ภาคลิมิตเบรก
วันหนึ่งโดด
จะไปยังไง
จะลุยแล้วนะโย่
สู้ยังไงดี
มหาเวท
โดด
ผนึกมาร
จะแพ้แล้วเฮียอะไรเนี่ย
Saturday Night Devil Fever
มหาเวทผนึกมาร
สองหนึ่ง
โอกาสที่ช่องแวน
ดูไรทิกเกอร์เฟิร์สเช็คด่าแล้วคิดเข้าทิกเกอร์
มันโม้จังหวะรอบนี้
คีแวนคีแวนคีแวนมือเหลืออะไรอะ
ขี้เรียนไหมขี้เรียนไหม
คีแวน
ห้าใบ
คีแวนพลังข้างเลยนะโย่
พลังข้าง
โอ้
ด่าแล้วคิดเข้าทิกเกอร์
ยโอ้ยโคตรโม้เลย
คีแวน
รุ่นพี่ทาซึคุ
พลังแอสโมได้
นี่มันโคตรโม้เลย
สามเดม
อ๋อแวนโอ้ยยี่สิบเอ็ดอีกยี่สิบเอง
โอ้ย
มันจะตาย
สองหมื่นสาม
ไม่ไหวแล้วขอห้าบาท
เอาห้าพัน
สามหมื่นแปด
พอสองหมื่น
ไม่ไหวจริง
เฮ้ย
เอ
จะตาย้แล้ว
ยรุ่นพี่ทาสุคุ
ไอ้คิวต้องพีจีใส่กันพอดีเนี่ย
หวานเทิร์น
ไอ้เหี้ยกูต้องพีจีเข้าเทิร์น
โย่ แล้วนี่คือเสียงเด็กวัด
จัว
ไอ้เย้ย
ชาร์จจัว
หนักมากรุ่นพี่ทาสุคุโดนมหาเวท
ฝั่ง
Saturday Night Devil Fever เข้าไป
ฝั่งพี่ซาสึคุแล้วกูท้อแท้
ไลฟ์เป็น
ไลฟ์เป็น
เด็กหนุ่มผู้ใช้ Future Force ริเวนจิทาสุคุ
เมื่อลงช็อปเมื่อพับเมื่อสิบเอ็ดสองเกตสามครับโซบัสหนึ่งเอาแจ็คไนท์การ์ดจากดรอปขึ้นมือ
เฮ้ย แจ็คไนท์กิฟ
จำได้ว่าปกติพี่ก้าวบ่นว่าแพ้แจ็คไนท์ตลอด
ไม่แพ้
นี่แหละกูจะแพ้แล้ว
ไม่เคยแพ้ยังไงดี
เอ๊ะ
อ้าวไอ้เสือกแพ้กูแล้ว
ไอ้ยังไม่มีคลิปใหม่นะไอ้สัส
ไอ้คลิปเสียป่ะแต่คลิปเสียป่ะ
ไม่เสีย ไม่เสีย
ไอ้สัสไม่มีคลิปใหม่นะ
เอ่ อเทคแวนเบฟฮาร์ดจ่ายหนึ่งเกต เอาแจ็คไนท์จากดอกเอ้ยจากเด็กหรือกองคอลงช่องเรียขาดโดยไม่จ่ายคอคอร์สได้เหลือขึ้นมือ
เดะ เนี่ยบัตตี้ไฟหรือดิจิมอนเนี่ยมีเบฟฮาร์ดด้วย
โชว์มียูเบฟครับอึ้งอึ้งขออนุญาตดูกองก่อนนะครับ
จำกองแล้วเนี่ย
เออ
อันนี้เปิดกองจำกองนะ
คอลงมาต้องจ่าย call cost นะผม
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย
ก็ไม่จ่าย ไม่ต้องจ่าย call cost skill โคตรโกงอ่ะ
ใช่ใช่ โคตรโกงอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
โคตรโหดโคตรอันตราย
คอคอสเท่าไหร่ครับสามดง
สามโล
โดง
ก็
เฮีย
ใช้แจ็คไนท์กิฟต์เมื่อกี้นี้
โคตรแรงรถเมื่อกี้
เอานี้โตเอาโควิเตอร์ขึ้นมือ
เฮ้ย พลังของมนุษย์ที่พลังของมังกรที่ปกป้องโลก
จากนั้นก็
พลังของมนุษย์ที่ถ่ายคอดาบสู่อนาคต
สวมใส่ active นะ ไม่ใช่การไล่ด้วย
สองไกลลงไปหนึ่งในวงยามแห่งทองคำ
มันคือเป็นชุดเกราะหรือว่าอะไร
ฉันจะคว้าดาบแห่งความยุติธรรมที่ถักทอขึ้น ด้วยสายสัมพันธ์เอาไว้เอง สวมใส่ พลังแห่งมังกรที่คอยปกป้องโลก พลังของมนุษย์ที่เบิกทางสู่อนาคต พลังทั้งสองจะรวมกันในโมงยามแห่งทองคำสองร่างรวมเป็นหนึ่งแจ็คไนฟ์โกริเตอร์
ขี่มังกรขี่มังกร
คิดว่าเฉย โดดไปขี่เลย
อะรีไทายรีเอ่อคอคอสคือรีไทายเรียงเจ็คไนท์ที่มีโซสองใบหรือมากกว่า
สองไกลลงไปหนึ่งในวงยามแห่งทองคำ
ใส่ แล้วคุณจะไปยังไงเนี่ยตานี้
แจ็คไนฟ์โกลิเตอร์
ผมที่ไปไม่ถูกเลยครับผมเกมนี้ อะ buddy call หน่อยเด็กจะตายแล้ว ขออนุญาต buddy call ครับผมหายิง
คิดว่าแข่งระดับนี้ฉันเตรียมตัวมาแค่นี้หรือไงพี่คาโดกาโอ
แล้วก็
ปลดปล่อย
ฟิวเจอร์ฟอร์
ปลดปล่อยมังกรมาร
จ่ายหนึ่งเกียรติขออนุญาตแปลงร่างหน่อย
เฮนชิน
จงอาบลาสายฟ้า แล้วจุติลงมาดังกับพายุ แจ็คไนฟ์ทันเดอร์สตอมแล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge ยิงแม่ง
แม่งอยากยิงกันเฉย
มีด้วยเหรอตัวนั้นอะ
หมีเอ๊ะเจอกันแป๊บนึงเฮียเฮียถ่ายคลิปอยู่เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่โทรกลับเมื่อกี้
ขอเปลี่ยนตัวหน่อย
นักธุรกิจพันล้าน ถ่ายคลิปปุ๊บคนโทรปั๊บสองสาย
กูบอกกูกูบอกเสร็จกูกดวางด้วยไม่โหดด้วย
แล้วคอโอ้โหมึงกี่ใบอะ
เฮ้ย
สาม
ทันเดอร์สตอมผมอ่ะ
หกเก้าสิบใบ
กูจะรับมือมันยังไงดีนะ
ทันเดอร์สตอมผมอ่ะเนี่ยพี่ทันเดอร์สตอมพี่ลดมือได้ไปหนึ่ง
โอ้โหน้ำตาจะไหลกูจะซาบซึ้งเหลือเกินร้อยแหละเฮียเซฟไป
เฮ้ย กดถึงยังอ่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อน
ตัดก่อน
แต่ก่อนได้พูด
ลงมา สวัสดหนึ่ง
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
จบการ์ดหนึ่งใบ
โย่ ตัวนี้คือเสียงคริติกบัส
ฮอตชาร์จดอกชาร์จ
เอา trigger ไปแปะ
เออ
แอบแอบ trig
เมื่อลงมาเป็นเกียร์สามบวกห้าพัน
แรมเป็นโกลิเตอร์หรือเปล่า
เทคของโซซาคุเจ็คไนทุกใบบวกห้าพันทำงานทีฝ่ายด้วย
เฮ้ย
ไอตัวนี้ก็แจ็คไนท์ป่ะ
เจ็คไนของเจ็คไนเอสดี
โอ้
เชี่ยทำงานทางฝ่ายด้วยเหรอ
เอ้ย บูสิบสาม
รู้เนี่ยเขาไม่เคยตีเลยเฮีย
จบแล้วจากตอนนี้ยังไงดี อะ นี่ครับผมคนนี้ยังไงเชียร์เป็นสิบห้าแล้วก็ตัวเองถ้ามีถ้ามีบัตติโซอยู่บวกห้าพันยี่สิบ
เฮ้ย
เยส
เชียตีโคตรแรง
อ๋อเมื่อเมื่อสวมใส่โคเตอร์แวนการ์ดจะไม่ถูกเลือกเป็นเอฟเฟกต์ตรงข้ามปรับพลังเป็นสองสองหมื่นและได้รับพิบได
เยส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 
ขอ
หมื่นห้าไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอมือหนึ่งนะ
อันนี้เหลือเศษห้าพันนะ
เอ้ย
เดี๋ยวเอาไว้กาดเทิร์นหน้า
เฮ้ยโกงยังอะ
เฮ้ย ต่อได้ไหมแวนการ์ดโจมตีเทคของตัวทาสุคุคาร์บัสหนึ่งเมื่อตีครั้งแรกของตัวมันเองได้เรียกการ์ดจากในตัวหนึ่งแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวมันเมื่อการ์ดใบนี้เออเมื่อคนนี้ stand ถ้าแวนการ์ดแวนการ์ดเป็นเกรดสามทาสุคุจะบวกหนึ่งคีตั้งแต่เป็นโคเตอร์บวกเพิ่มอีกห้าพันส่วนเทคของโอเคตัวมัน
ไม่กาด
เฮ้ยสามที่บันไดนะ
ไม่กาดเว้ย
สองหมื่นที่บันได
กูไม่กาดเอ้ย
อุ้ย
หนึ่งโอ้ย ไอ้เหี้ยสามทีมาเนี่ยสามทีสองมา
จังหวะสวนกลับ
เอาแวนเปล่าเอาแวนเปล่า
ขี้พลังเหี้ยขี้พลังแวนว่ะ
อีกได้หนึ่ง
หนึ่ง
ที
เอ้ย
ดาเมจเช็คเฟิร์สไซเคิลโอ้
เดียว โอ้
สายที่คุโรนาเคทิสยาชนะเรียวจิตาสคุ
สองร้อยล้านที่แวนเกิด
บัดดี้ไฟไม่มีโอเวอร์นะครับ
การหนึ่งใบ กูโดนเกลียน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนเกลียน
วันนี้ไฟมิติอินฟินิตี้แต่นี่แค่ร้อยล้านทำไมมันตีไม่เข้าวะ
ตีข้างหมันไส้นะ ตีกูโดนเกลียน
สองคลิปนี้คลิปนี้จะสองคลิปสอง damage ป่ะ
ไม่โดน damage เดี๋ยวไอ้เหี้ยมีเพนเบ้า
อ่าเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอะยีได้เหมือนไส้อะ
ตายเลย
เฮ้ย ยิงหนึ่ง damage
เช็ค damage
ยิว trigger
เออโกงเออไอ้เหี้ยจบ turn สนุก
โอ้
โดนเกลียนโดนเกลียน
เฮ้ย เราก็ตก over มั่งดิ
ชาเชียนโทโตโร โดนเกลียนครับ
เปิดตาได้ไหมคลิปอะคลิปเสียป่ะคลิปเสียคลิปเสีย
เพอร์โซนาไล จั่ว
ไม่เสีย ไม่เสีย ไม่เสีย
หยิบออเดอร์หนึ่งใบจากหลุมกลับขึ้นมือหยิบมหาเวทในวันฟีเวอร์
ไหนว่าเป็นมหาเวทด้วยเหรอ
กลางจะเป็นละ
หมาโกงนี่การโกงไอ้สัตว์จะแพ้ตก over คุยก็เนี่ยนี่ขนาดจะไม่จะไม่จะไม่แพ้นะเนี่ย ยังตก over ไอ้เหี้ยโกงชิบหาย
แปลง แปลงร่างเป็นแอสโมไดหนึ่งใบจากหลุม
เฮ้ย
ออกออกกล้องจังวะ สังเกต
ไม่แปลงเป็นราชันของเขาด้วยว่ะ
ใช่ป่าวะแป๊บนึงนะกูแปลงเป็นราชันหนองเขาเหรอ ไม่เอา
เอามาเอามือนะ
ต่อให้ด้วยอะโอ้โหต่อให้ด้วยจริงจังวะ
ชึบนี่เราปาในวันก่อน
ว่าปามากูมีนิ้วอีกใบนึงเอ๊ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องหาของต้องหาของเดี๋ยวการ์ดสองใบ
Nice one จากการ์ดสองใบ
โอ้ยเชี่ยมาแล้ว
เอ้ย โอ้โห กูเกลียดคำนี้มากเลย
ชาร์จเกต
จบเทิร์นหน้าตาย
จบจบเทิร์นผมเนี่ยตาย
เอาเอาเอาตายไปจากอยู่ละอยู่ให้นางนี่ดิ
เฮ้ยในบัดดี้ไม่จบเธออีกฝั่งตายนะ
เอ้ย
ขอเอสโมเด
พลังเท่าไหร่เนี่ย
เผลอไปเนี่ยเผลอไปเนี่ย
เพอเว้ยเพอเว้ย
โอ้ยโกงชิบ
เพอป่ะ
เพอเว้ย
หาย
ไอ้เหี้ยเพอด้วยอะ
เพอเว้ยเพอเว้ย เพอร์เพลตีเลยยี่แปด
แต่แจ็คไนท์โคลิเตอร์ยืนถึงสองหมื่นเพราะฉะนั้นขอแค่หมื่นเดียว intercept
หนึ่งเดียว
ตีสิบแปดยี่แปดสามสาม
สามสามหมื่นห้าสามห้า
ยี่สาม skill บ้านหนึ่งเดคอร์เจ็ดสิบสองเสาหลัก อันนี้เลือกไว้ก่อน โอเค ใบนี้
เฮ้ยการเล่น turn หน้าต่อด้วย
ไก่ในเทหน้าที่กูเนี่ยกูทำยังไงเนี่ย
ชึบ
ทำยังไงดีเนาะ
คือ
จะแตกแล้ว
สองหมื่นสาม
จะติโคตรแรง
ชาไม้ตายขั้นสูงสุด
ได้หนึ่ง
หนึ่งได้
ได้แล้วนะ
อยู่ได้ทิกเกอร์เบิร์ดเจ็ค
เฮ้ย ได้อยู่
เซคันเจ็คแกโต
เออเมื่อกี้ทุกเธอเลย
เออกินเลยแวนการ์ดเลือด
โอ้แล้ว battle บัดดี้ไฟก็เป็นฝั่งของคุณโรนาเคสเดซิยาที่ชนะไปนะครับผม
มันโกงมันเสียคิวเทิร์นเลยหนึ่งสองสามคีคีหมดเลย
เออวันหนึ่งคีย์
เออน่าเกลียด
สอง
ด้วยว่ะ
เออ
คีสามคีไอ้สองคีวะ
สามคีคี
สามคีคี
คีคีเออ
สองสองไม่คีย์มั้ง
สองคี
เออสามคี
สองเงียบสองเงียบ
เออ
เจอโอเวอร์ด้วยโอเวอร์ออกด้วย
ก็สองสอง เฮียสองฝากไปถึงสามอ่ะ
เออแค่ผมก็ใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องน้องใหม่ของพี่ผมด้วยนะครับผม On the Table นั่นเองครับผม เดี๋ยวขึ้นลิงก์ช่องไว้ที่ใต้ description นะครับผม
ส่วนใหญ่ทำเกี่ยวกับบัดดี้ไฟไอ้ย
บัดดี้ไฟ
ทำเกี่ยวกับบอร์ดเกมแล้วก็การทุกกีฬาแหละ แต่ถ้ามีลมจะทำคลิปเพิ่มอยู่
อ่า อ่า แล้ว Vanguard Buddy จะมีเพิ่มไหมครับ
ว่าไม่มีเอ้ยหมายถึงว่าไม่มีในช่องตัวเองแต่ว่ามีช่องเดี๋ยวเพิ่มแน่
ไม่มีเหรอ อ๋อแต่มีช่องผม แค่ผมก็สวัสดีไม่มีแล้วทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่ชายที่มาเล่นด้วยกันนะครับ บ๊ายบายเช้า